สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ภูกอเกรียงไกรค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมนะคะ และติดตามผลงานค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็น หัวเมกานะคะ ซีรีส์500 เครื่องคู่ตัว jo5d 175 แรงม้าเทอร์โบคอมมอลเรล 4 สูบนะคะ เป็น รถ ที่ราคาย่อมเยาที่สุดนะคะ ในบรรดาเครื่องยนต์นะคะของทางอู่เนาะ และเป็นถ้าตกแต่งประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่ได้แปลงหน้านะคะ เป็นหน้าเดิม แล้วก็กันชน เลดกระจังหน้าเลดแบบนี้ประมาณนี้ ราคาจะย่อมเยามากๆค่ะลูกค้า คือถูกสุดๆไปเลยนะคะ การแปลงหน้าการ ตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นราวไฟ1ชั้น มิชลิน2ตัวด้านหน้า มิชลินด้านหน้า3ตัวค่ะ แล้วก็กระจังหน้าเลดค่ะ แก้มเลดกันชนเลดค่ะ บังตอนะคะ เลดประมาณนี้เลย ดูเรียบๆหล่อๆนะคะ เช่นเดิมแบบเดิมๆนะคะ สีของคันนี้นะคะเป็นสีม่วงค่ะ ลูกค้าสั่งประกอบตั้งแต่หัวลากคาซีค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าลูกค้ารอได้นะคะ ก็คือ ไม่เกิน1เดือนนะคะทำเสร็จ ได้ตามสไตล์นะคะ ที่ลูกค้าต้องการได้สีที่ตรงใจ นะคะ ชุดแต่งที่โดนใจได้เลย ชุดแถมนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นกันศาสตร์คิ้วเบ้ามือเปิดบังตอแล้วก็ชุดขาเหยียบค่ะ บันไดนะคะ ลิงเป็นบันไดเลดนั่นเองค่ะ คันนี้กุญแจเยอะมากๆ แล้วแต่นะคะว่าบางคันนะคะกุญแจจะมาประมาณไหน ชุดแต่งภายในค่ะ เป็นเบาะ ดำด้ายเขียวนะคะ แบบนี้เลย หล่อจัดเต็มมากๆค่ะลูกค้า หุ้มเกียร์พวงมาลัยนะคะเบรกมือใส่เรียบร้อยค่ะ จัดให้สวยๆเลยนะคะ คอนโซลหน้าสวยมากๆค่ะVP นะคะ เพิ่ม ให้ด้านล่างยาวไปสุดนู่นเลยค่ะ ภายในล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ หล่อจัดเต็มประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสั่งจองได้ค่ะ ที่อู่กอเกรียงไกรนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาดูสเปคกระบะ ส่วนยางเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ เป็นยาง 825 กระทะมีขอบเป็นขอบ 16 นั่นเองค่ะ กระบะนะคะ ความยาวอยู่ที่3เมตร80ระแนง3ไม้ฝาข้าง 50 นะคะ เสาสูง 80 ค่ะ การเชื่อมของเราเป็นการเชื่อม CO2 ให้ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ กันหมานะคะเป็นเลสนะคะ แบบนี้เลย ท่อ S นะคะ ปลายได เสริมนะคะแหนบหน้าแหนบหลังอันนี้เราเสริมให้เลยนะคะ คาซีสวยๆเลยนะคะ ย้ำคาซีข้างบนนะคะคาซีเทียมพร้อมไม้ การเชื่อม CO2 ก็คือเชื่อมให้ทั้งบนทั้งล่าง เชื่อมทุกอย่างคือ CO2 นะคะ เสริมความมั่นคงให้กับกระบะอย่างแน่นอน ชุดกระบะนะคะ แล้วก็ชุด ดัมเป็นตัวใหม่หมดเลยนะคะ เหล็กใหม่ผ่านมก.มาตรฐานรับประกันเลยนะคะ ท้ายของคันนี้ค่ะ เป็นไฟท้าย LED ค่ะ แล้วก็เป็นผ้าใบสองผืนแบบนี้เลย ดูโล่งตามากๆเลยนะคะ สบายตามากๆ ด้านท้ายใส่ให้ทุกคัน ตะขอหลังใส่ให้ทุกคันค่ะ การเชื่อมนะคะของเราเป็นการเชื่อม CO2 แบบนี้เลย โชว์ตะเข็บสวยๆนะคะ มาตรฐานอย่างแน่นอน คุณภาพจัดให้เต็มลำทุกคันอย่างแน่นอน เราคัดมาให้ตั้งแต่หัวลากคาซีค่ะ ทำไมที่นี่ลูกค้ามาเลือกหัวลากคาซีได้เห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ที่เป็นตัวรถนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลยแกะกล่องค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นกรองโซล่ากรองดักน้ำนะคะ ที่เราเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ น้ำมันเครื่องของเหลว อันนี้เราถ่ายให้ทุกคันเลยนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทุกคันเลย สเปคดัมดินนะคะของที่อู่นะคะ ก็ จะมีชุดแต่งด้านข้างฝั่งนี้กันศาสตร์คิ้วนะคะ ชุดขาอ่อนขาบางตอและชุดขาเหยียบนะคะ เบ้ามือเปิด แบบนี้เลย ภายในนะคะ ฝั่งนี้เห็นไหมคะ VIP ปูพื้นเลย ดูจากคอนโซลหน้านะคะ ค่ะ สวยมากๆค่ะ อันนี้เรา ทำความสะอาดให้กับลูกค้านะคะ อย่างเนียบเลยประมาณนี้นะคะ เบาะทำใหม่เลย ถอดล้างทำความสะอาดดูจากพรมตรงนี้ได้เลยนะคะ สะอาดภายในภายนอกนะคะ หน้าจอ LED นะคะ เราแถมเพิ่มให้กับลูกค้าทุกคันเลยนะคะ เป็นหน้าจอ Android นั่นเองค่ะ สำหรับดัมดินราคาย่อมเยานะคะ สเปคนี้ได้เลย JO7 jo5d เครื่อง 175 แรงม้านะคะ เทอร์โบคอมมอลเรล 4 สูบนะคะ พร้อม remap ใช้งานนะคะ แรงทุกคันกันอย่างแน่นอน ใช้งานไม่ได้นะคะ ทางอู่ไม่ปล่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกคันนะคะต้องใช้งานได้ออกจากที่นี่เลย สามารถวิ่งงานได้เลยนะคะ รับงานได้เลยเนาะ สีม่วงนะคะ สวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ เจอกันได้ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ ที่ติดตามผลงานนะคะ ผ่านช่องทาง TikTok นะคะ แล้วก็ได้มาดูตัวจริง ชื่นชอบในผลงานของอู่ก.เกรียงไกร ได้สั่งขึ้นสเปคตามสไตล์ที่ใช่นะคะ แล้วก็สเปคที่ชอบนะคะ แล้ววันนี้ได้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจะมารับรถในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ปลายทางมหาสารคามนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่สนับสนุนและอุดหนุนอู่ก.เกรียงไกรค่ะ ไว้วางใจให้เราได้ดูแล รับประกันคุณภาพจัดเต็มให้คุณภาพจัดให้เต็มลำนะคะ ขอให้ท่านนะคะ กิจการรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ราบรื่นทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้คล่องแคล่วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าฝากติดตามผลงานอู่ก.เกรียงไกรด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ ที่อยากได้รถนะคะ 6 ล้อ ดั้มเกษตรดั้มดินสามารถทำได้หมดเลยค่ะ กับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ